สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็มาต้มยานะคะทุกคนสมุนไพรเนาะเนี่ยก็จะเป็นอายุโชมิเด้ Give me little small small ให้ก่อนอืมก็จะเป็นใบแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋าป้านุชไม่รู้จักยาอะไรเนาะเนี่ยใบแบบนี้นะคะนี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ แม่เขาเป็นไตเนาะเออยาล้างไตนะคะ ทุกคนเนี่ยเป็นพอต้มออกมาแล้วน้ำเขาก็จะประมาณนี้สีม่วงๆนะคะนี่ป้านุชได้ต้มแต่เมื่อคืนนะคะ ทุกคนเออต้มแต่เมื่อคืนเนาะไม่ได้ทำคลิปมันมืดไงตอนเช้าป้านุชก็เลยเอามาจะเอากรองไอ้นี้ออกนะทุกคนต้มทั้งล้างให้สะอาดนะคะ ต้มทั้งโคนทั้งอะไรเลยเนาะล้างให้เอี่ยมทั้งใบทั้งรากแหละทุกคนก็เป็นสมุนไพรเป็นยานะคะป้านุชไม่รู้จักชื่อใบอะไรหรอกนะคะ ทุกคนเออเพื่อนเขาเอามาให้ เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาไปทำพันธุ์ต่อนะคะ ทุกคนเขาถอนมาเยอะเลย เนี่ย ใบก็จะประมาณเนี้ยข้างหน้านะ อันนี้ก็ด้านหลัง เขาบอกว่ามันเวลาใครเป็นไตนะทุกคนเออเป็นไต ก็จะดื่มได้นะคะ และยาอีกอย่างหนึ่งอีกตัวหนึ่งป้านุชต้มแล้วเนาะแก้ความดันป้านุชไม่รู้จัก แต่เขาก็เอามาให้อีกนะคะ ทุกคนเพื่อนก็ใจดีมากเนาะทุกคนเออเพื่อนบ้านกันนะเนี่ยเดี๋ยวป้านุชจะกรอกใส่ขวดแช่ตู้เย็นแล้วก็จะเอาไปให้แม่นะคะอ่ะก็ใช้น้ำแบบแอร์ขวดแบบนี้เลยเนาะเพราะว่าน้ำมันเย็นแล้วนะทุกคนเออน้ำน้ำที่ป้านุชต้มเนี่ยมันเย็นแล้วไงเขาบอกมันได้ผลนะทุกคนเออแม่ก็เป็นไตระยะที่สองนะ ที่สองที่สามประมาณนี้แหละทุกคนแต่ไม่ได้ล้างไตเนาะป้านุชก็จะใช้แบบสมุนไพรเอามาต้มนะทุกคนเออไม่มียาทานนะทุกคนจ๋าไม่มียาทานนะที่โรงพยาบาลเนาะเขาไม่มียาให้นะนอกจากไปล้างไตนะคะ ทุกคนจ๋าเออแต่ป้านุชไม่อยากให้แม่ไปล้างไตไงก็ยังไม่ถึงขั้นที่หมอจะสั่งนะคะป้านุชก็จะให้ดื่มน้ำน้ำต้มน้ำยาเอที่ใบใบสมุนไพรนี่แหละอืมเดี๋ยวป้านุชก็จะกรอกใส่ขวดเลยนะคะ ทุกคนค่ะเพื่อจะไม่ให้เสียเวลาเนาะกรอกใส่ขวดเลย เอาไว้ให้แม่ดื่ม รักษาโรคไตนะคะ ทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บๆ